มาอัดวิดีโอแล้วอ่ะพร้อม คำถามคำถามถามว่าไอ้กลุ่มของสิ่งเหล่านี้ มันจะเป็นเซตได้ไหม มันจะเป็นเซตได้เมื่อ มีลักษณะคล้ายคลึงกัน สมาชิกในกลุ่มนั้น สองมีเกณฑ์ในการจำแนกชัดเจน นะ บอกได้เลยว่าใครอยู่ในกลุ่มนี้ใครไม่อยู่ในกลุ่มนี้อ่ะข้อที่หนึ่ง กลุ่มของคนหล่อ เป็นเซตได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ อ่ะถ้าบอกว่าได้เอาอะไรมาวัด
ก็ว่าเขาว่าหน้าตาดีอยู่นะครู
<laughs> วัดด้วยหน้าตาโอเคทีนี้ เรื่องหน้าตาไอ้พวกหล่อๆแบบหล่อมากๆอ่ะเราก็คงไม่มีใครเถียงกันเนาะคงจะอยู่ในเซตนี้แน่นอนแต่บางคนน่ะ เรามองว่าหล่อแต่เพื่อนเรามองว่าไม่หล่ออย่างเงี้ยก็มีนะเรื่องความรู้สึก เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความรู้สึกความคิดเห็น แบบนี้จะเป็นเซตไม่ได้นะครับเนี่ยกลุ่มของคนหล่อเป็นเซตไม่ได้ อ้าวถ้างั้นกลุ่มของคนสวยเป็นเซตได้ไหมข้อสอง
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้อ้าวโอเคได้ยินเสียงผู้ชายแล้ว กลุ่มของคนสวยก็เป็นเซตไม่ได้เหมือนกัน เพราะมันเกี่ยวข้องกับความคิดเห็น ความรู้สึก ข้อสามกลุ่มของดอกไม้ไทย
ได้
ได้
ได้แบบนี้ก็
ได้
ก็ไปดูเอาเนาะว่า ตำราเขาบอกว่าดอกอะไรเป็นดอกไม้ไทย ข้อสามสีของไอ้สีสีของลุงกินน้ำ
ได้ค่ะ
ได้ไหม
ไม่ได้
หรือเปล่า
สีของลุงกินน้ำเราบอกได้ไหมว่ามันมันมีสีอะไรบ้าง
ม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
อ่าเราบอกได้ใช่ไหมว่าใครเป็นสมาชิกบ้างก็คือไอ้เจ็ดสีนี่แหละเพราะฉะนั้นเป็นเซตได้ ข้อที่ห้า ชนิดของกีฬาในร่ม
ได้ค่ะ
คำตอบคือได้นะครับกีฬาในร่มก็อย่างเช่นอะไรอะสนุกเกอร์อย่างเงี้ยเขาก็จะมีระบุไว้เลย ข้อหกแบบบ้านทรงไทย
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ได้มีตำราบอกอยู่แล้ว แบบนี้ทรงปัญญาทรงอะไรก็ว่าไป เอาข้อเจ็ดห้ามตอบผิดนะกลุ่มของแฟชั่นที่สวยที่สุด
ได้ค่ะ
เป็นเซตได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อืมถูก ไม่ได้เพราะเนี่ยเห็นไหมเห็นคำว่าสวยที่สุดไหม เอาอะไรมาวัด ก็ความรู้สึกของแต่ละคนใช่ไหม
ความคิดเห็น
มันก็เลยเป็นเซตไม่ได้ ผ่าน ต่อไป อยู่ที่ใบงานหน้าที่หกนะครับใครมีใบงานเติมลงไปใครไม่มีเดี๋ยวพอได้ใบงานเมื่อไหร่ก็มาดูวิดีโอหรือถ้า ถ้าทำเป็นอยู่แล้วก็เติมลงไปได้เลย ถามเหมือนเดิมว่า อันเนี้ยบอกว่าเป็นเซต ข้อหนึ่งเซตของจำนวนนับใช่ไหมเป็นเซตได้ไหม
อืมได้ค่ะหรือเปล่า
อ่าได้ได้ <laughs> มั่นใจจำนวนนับได้แก่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆใช่ไหม เราบอกได้
ใช่
เซตของนักเรียนที่เรียนเก่งเอาข้อสอง
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้อ่า เพราะว่าคำว่าเรียนเก่งคำถามคือ เอาอะไรวัด ใช่ไหม
ไม่
ถ้าตอบว่าเอาเกรด เราจะเอาเกรดเท่าไหร่ถึงจะเก่งอย่างเงี้ยมันก็เถียงกันนะมันไม่ชัดเจนเกณฑ์ในการจำแนก ข้อที่สามเซตของเดือนในหนึ่งปี
ได้ค่ะ
ได้สิบสองเดือนนั่นแหละไล่ไปเลย ข้อที่สี่เซตของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ปีการศึกษาสองห้าหกสี่ คำตอบคือได้นะครับดูจากใบใบรายชื่อ ข้อที่ห้าเซตของพยัญชนะของคำว่าชื่อโรงเรียนเรา ก็ได้
ได้ค่ะ
ไม่ได้
เหมือนกัน ได้นะครับเซตของจำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่าสิบข้อหกได้ไหม เป็นเซตไหม
ได้ค่ะ
อ่ะบอกหน่อยว่ามันมีเลขอะไรบ้าง
เอ้ยไม่ ร้อยเจ็ดสิบลบเก้าเอ๊ะ
เต็มบวกเต็มบวก
เก้า เต็มบวก
อ่ะเริ่มต้นที่เลขอะไร
หนึ่ง
หนึ่งไปจนถึง
เก้าค่ะ
เก้า
อ่าจนถึงเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ช่วยกันตอบนะครับครูก็เห็นหลายคนก็กล้าตอบอยู่ก็ดีมาก อ่ะข้อเจ็ดนี่แหละเซตของจำนวนเต็มลบที่มากกว่าห้า เราวัดเลย ครูจะเขียนช้อยให้เราเลือก มีลบห้า มาทางฝั่งซ้ายจะเป็นลบหก มาทางฝั่งขวาจะเป็นลบสี่ ฝั่งชมพูหรือฝั่งเขียวที่มันมากกว่าลบห้า
ของชมพู
ฝั่งเขียว
อ่าตอบไม่ตรงกันชมพูหรือเขียวอ่า
พูค่ะ
เขียว
เขียว
อ่ายังยืนยันคำตอบเดิมคำตอบคือฝั่งเขียวนะครับยิ่งติดลบมากค่ามันยิ่งน้อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นจำนวนเต็มลบที่มากกว่าลบห้าก็ได้แก่เริ่มต้นที่ลบสี่
เขียว
ลบสามลบสอง ลบหนึ่ง ลบห้าใช้ไม่ได้ ต่อจากลบหนึ่งเป็นศูนย์เอาศูนย์ด้วยไหมข้อนี้
ไม่ค่ะ
ไม่ถูกต้องเพราะเขาบอกว่าต้องเป็นจำนวนเต็มลบอ่าสรุปว่ามันเป็นเซตได้เนาะ ข้อแปดเซตของจำนวนผีเสื้อในโรงเรียน จะเป็นเซตได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ ไอของพวกนี้มันไม่มีใครมานั่งนับนะครับ อย่างเช่นบางบางคำถามเซตของจำนวนเส้นผมบนหนังศีรษะอย่างเงี้ยมันไม่มีใครมานั่งนับ อ่ะต่อไปข้อสามข้อสามนี่สนุก ตอบผิดกันเป็นแถบแหละ <laughs> ช่วยกันคิดข้อสามเขาบอกว่า A เป็นเซตของจำนวนเต็มบวกที่มากกว่าลบสามแต่น้อยกว่าแปด A เป็นเซตของจำนวนเต็มบวกที่มากกว่าลบสามแต่น้อยกว่าแปดก็เลยเขียนเซต A ได้แบบสีแดงๆเนี้ยเห็นไหมลบสองลบหนึ่งศูนย์จนถึงเจ็ดไอเลขพวกนี้แหละ
ถูกแล้ว
คือมากกว่าสามแต่น้อยกว่าลบแปดเอ้ยมากกว่าลบสามแต่น้อยกว่าแปดคำตอบคือถูกหรือผิดนะครับ ถูกหรือผิด
ถูก
เอาข้อหนึ่งลบสองเป็นสมาชิกของ A ถูกหรือผิดครับ
ถูก
ถูกอ่าเพราะสมาชิกคือสิ่งที่อยู่ในเซตเรามามองเซต A สิว่ามีลบสองไหมมี ข้อสองหนึ่งเป็นสมาชิกของ A
ถูก
อ่าข้อสองถูก ข้อสามถูกหรือผิด
ถูก เฮ้ย ผิด
อ่าตั้งสติดีๆถูกหรือผิด
ผิด
ผิดอ่าทำไมถึงผิดล่ะ ข้อสามเนี่ย
เพราะศูนย์เป็นสมาชิก
อ่าใช่ครับข้อสามเนี่ยเขาพูดว่าศูนย์ไม่เป็นสมาชิกของ A แต่เรามองดูในเซต A เราเห็นศูนย์ไหมครับ ในเซต A ก็มีศูนย์เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดว่าศูนย์ไม่เป็นสมาชิกของ
ไม่
A จึงผิดอ่าข้อสี่ถูกหรือผิด
ผิด ถูก
อ้าวตอบสองคำตอบเลยเหรอถูกหรือผิด
ถูก ถูกค่ะ
คนอื่นล่ะว่าไงข้อสี่
ผิดผิด
อ่ามีทั้งถูกทั้งผิดแสดงว่าห้องเรามีคนตอบถูกแน่นอนครับ
เอ้ยถูกถูกค่ะถูกถูกถูก
ถูกใช่ไหม
อืม
อ่าถูกเฉลยคือถูกนะครับตั้งสติดีๆนะเขาบอกว่าลบสองจุดห้าไม่เป็นสมาชิกของ A หมายถึงใน A เนี่ยมันต้องไม่มีลบสองจุดห้าซึ่งมันก็ไม่มีจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แปลว่าคำที่เขาพูดเนี่ยมันถูกต้องแล้วต่อไปข้อที่ห้าครับอย่าลืมว่ามันหารกันได้นะยี่สิบเอ็ดส่วนสามไม่เป็นสมาชิกของ A ถูกหรือผิด
ผิด
ผิดค่ะ
ผิดเพราะยี่สิบเอ็ดส่วนสามมันก็คือเลขอะไรนั่นเอง
เจ็ด
เลขเจ็ด
เจ็ดซึ่งเจ็ดมันอยู่ใน A อ่าข้อห้าผิดข้อหก หนึ่งจุดห้าเป็นสมาชิกของ A
ผิด
ไม่ค่ะ
ผิดไม่มีใน A ไม่มี หนึ่งจุดห้า ข้อเจ็ดถูกหรือผิด
ถูกถูก
อ่าเริ่มไม่มั่นใจ มันหารแล้วได้สี่ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเขาบอกว่าสี่เป็นสมาชิกของ A ถูกเพราะมันมี ข้อแปดถูกหรือผิด
ผิดครับ
อ่าข้อแปดอ่ามีเสียงผู้ชายปิดท้ายสารัตดีมาก ข้อแปดผิด
ครับ
ข้อแปดเขาพูดว่า แปดเป็นสมาชิกของ A แต่มันไม่มีนี่มันไม่มีเลขแปดจึงต้องตอบว่าผิด เนี่ยเราจะพบว่า ไอ้ข้อสามใหญ่ที่เราทำเนี่ย มันง่ายมันง่ายเลยแหละแต่มันก็ทำผิดได้ง่ายๆเหมือนกัน มีโอกาสผิดสูงมากเวลาทำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอโจทย์แบบนี้ต้องใจเย็นๆคุยกับตัวเองให้รู้เรื่อง อ่ะ ใกล้จบแล้วอ่ะให้ดูเป้าหมาย เนี่ยวันนี้คือจบหน้านี้ นะครับ อ่ะมาดูข้อสี่ใหญ่ข้อสี่ใหญ่คำสั่งคือจงเขียนเซตของจงเขียนสมาชิกของเซตต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งเซตของจำนวนเต็มบวกที่น้อยน้อยกว่าสิบ สมาชิกประกอบด้วย ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าใช่ไหม อันนี้คือ
ใช่
ผู้เขียนเจ็ดกับแปดสลับกันได้ไง เจ็ด แปด เก้านี่อันนี้สมาชิกประกอบด้วยเลขพวกนี้แหละ บรรทัดที่สองถามจำนวน จำนวนด้านบนน่ะมีกี่ตัวเก้าตัวโอ
เก้า เก้า
เค
ครับผม
เอาข้อที่สองใครหาเจอ เดือนที่ไม่ลงท้ายด้วยยนต์
กุมภา
และคม
กุมภา
กุมภาพันธ์ค่ะ
กุมภาพันธ์มีเดือนอื่นอีกไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
กุมภาพันธ์อ่านี่คือสมาชิกของมันคือคำตอบของมัน กุมภาพันธ์ แล้วมันจำนวนสมาชิกข้อนี้จะตอบว่าอะไร
หนึ่งค่ะ
หนึ่งอ่ามีแค่เดือนเดียวก็คือเดือนกุมภาพันธ์ อ่ะข้อที่สาม ประเทศที่ เป็นสมาชิกสมาคมอาเซียน อ่ะข้อมูลที่ครูรู้มานะครับว่าไม่รู้ว่ามันอัปเดตหรือยัง อาเซียนมีสิบเอ็ดประเทศแต่ แต่เป็นสมาชิกแค่ สิบประเทศ ใช่ไหมครูรู้มาประมาณนี้ยกเว้นประเทศอะไรที่ที่ไม่เป็นสมาชิก
ติมอร์
ใน
อ่าติมอร์ติมอร์อ่ะลองช่วยกันไล่ดูอ่ะเริ่มจากไทยแล้วกัน ไทยอะไรอีกครับ
อืม
มาเลเซีย
ลาว
มาเลครูขอเขียนแค่มาเลเนาะจะได้เขียนทันอะไรอีก
ลาว
เวียด
ลาวเวียดนาม
ฟิลิปปินส์
เมื่อกี้อะไรนะ ลาวเหรอ
กัมพูชา
ลาวกัมพูชา
บรูไน
กัมพูชาบรูไน
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
อะไรอีกลืมแล้ว
ฟิลิปปินส์มันไม่รู้ว่าตัวอะไรกาลันตรงไหน ไม่แน่น่าจะเขียนผิด
เสือกำลัง
สิงคโปร์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอาเหลืออีกสามประเทศนุ่น
สิงคโปร์ไปยังครับ สิงคโปร์
พม่า
อ่าสิงคโปร์อ่ามีสองคำตอบแล้วเมื่อกี้ได้ยิน สิงคโปร์ พม่าแล้วก็
อินโดนีเซีย
เรียกเขาว่าเมียนมาแล้วกันเนาะ
ก็อินโดนีเซีย
อ่าอินโด อ่าครบแล้วตอบสิบประเทศ อ่ะต่อไปข้อสี่ เซตของจำนวนนับ เมื่อกี้ครูพูดให้เราฟังแล้วเนาะว่าจำนวนนับเวลาจะนับเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าไปเรื่อยๆพวกนี้คือจำนวนนับ ที่สอดคล้องกับสมการ x กำลังสองลบยี่สิบห้าเท่ากับศูนย์ โอ้ยดูเหมือนยากแต่ดูนะครับ ครูละครูย้ายย้ายลบยี่สิบห้าจากลบย้ายไปเป็นบวก แค่นี้เองเพราะฉะนั้นคำถามข้อนี้คือเลขอะไรเอ่ยที่ยกกำลังสองแล้วได้ยี่สิบห้า
สิบห้าเอ๊ะ
ยกกำลังสองอย่างเช่นสามกำลังสองหมายถึงสามคูณสาม
อะไรวะ
ได้เก้าอ่าเลขอะไรกำลังสองได้ยี่สิบห้า
ห้า
ห้าโอเคมีอีกมีอีกที่ยกกำลังสองแล้วได้ยี่สิบห้า
อืมห้า
คำตอบก็คือลบห้าครับห้ากับลบห้า เพราะสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือลบคูณลบค่าของมันเลยกลายเป็น บวกใช่ไหมเนี่ยลบคูณลบกลายเป็นบวก แต่คำตอบถ้าครูตอบทั้งห้าและลบห้าครูตอบผิดนะ มีใครรู้บ้างทำไมถึงผิด
ถ้าใช้โปรแกรมมันมัน
เห็นที่คุณ ดอกจันไว้ไหม
ไม่รู้ ดอกจันก็ได้
ฮะ
หนูพูดไม่รู้เรื่องกูไม่เป็นไรหรอก
เขาบอกว่าเป็นเซตของจำนวนนับใช่ไหม เพราะฉะนั้น ลบห้าใช้ไม่ได้ครับคำตอบจึงตอบแค่ห้าอย่างเดียว มีหนึ่งตัวคือห้า มา สุดท้ายข้อห้าใหญ่ น่าจะใช้เวลาไม่ถึงสองนาที ถามว่า ไอเซตต่อไปเนี้ยมีจำนวนสมาชิกกี่ตัว ข้อหนึ่งเซต A
หนึ่งตัวหรือเปล่าครับ
มีสมาชิกกี่ตัวครับตอบ
หนึ่งหนึ่งตัว
สี่ตัว
กี่ตัวนะ
เอ้ย เอ้ยหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
หนึ่ง
หนึ่งครับ
หรือสี่มีใครตอบสี่ไหม
ไม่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 มันต้องใช้ลูกน้
อ่ามี อ่าถูกต้อง
มันต้องใช่
มีหนึ่งตัว มันมีเลขสี่ตัวก็จริงแต่มันไม่มีลูกน้ำมันไม่มีคอมมาขั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้มีสมาชิกหนึ่งตัวข้อสองล่ะ
ครับ
ำสี่
สี่ตัว
สี่ตัว กระโดดมาข้อสี่ก่อนข้อสี่ช่วยกันนับ มีกี่ตัวข้อสี่
แปดหรือเปล่าแปดหรือเปล่าครับ
ไม่มี
แปดอ่ะ
แปด
บางทีตาลาย ที่ครูข้ามข้อสามไป เพราะว่าข้อสามเขาเขียน หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ไปเรื่อยๆแปลว่ามีสมาชิกอีกหลายตัวเลยนับไม่ถ้วนเลย
หลายตัว
แต่โจทย์เขาอยากให้เราตอบว่า มันมีกี่ตัวเนี่ยเขาบังคับแล้วเราต้องตอบจำนวนตัวให้เขาให้ได้ ใครรู้บ้างต้องตอบว่าอะไร
มากกว่าสี่ ไม่รู้
<laughs> อันนี้เป็นคำตอบจริงๆในเรื่องเซตเลยนะครับเป็นคำตอบจริงๆเลยไม่ใช่คำตอบกวนๆนะครับ ถ้าเจอเซตแบบข้อสามเนี่ยแบบที่มันไปต่อเรื่อยๆเนี่ยให้ตอบว่า หลายตัว มีกี่ตัวไม่รู้แหละแต่มันมีหลายตัว อ่ะโอเค เดี๋ยวจะแจ้งซ้ำว่างานวันนี้ก็คือ ถ่ายรูปสมุดที่จดนะครับสมุดที่จดคือตรงไหน คือไอเนี่ย เนี่ย คือไอนี่ นี่คือสมุดที่จดทีนี้ก่อนจากกันขอเช็คชื่อก่อน
ต้อง
แป๊บนึงนะขอแชร์หน้าจอก่อน